กรรมชั่วนะท่านผู้ฟังไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นผลทันตาเสมอไป แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าผู้ใดสร้างกรรมอะไรไว้ก็ย่อมจะได้รับผลของกรรมตอบสนองอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง แม้ว่าจะมีกุศลกรรมอื่นๆมาขวางกั้นไว้ แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่ในที่สุด ผลกรรมชั่วย่อมติดตามมาคิดบัญชีกับผู้สร้างอย่างแน่นอน สมัยเมื่อสามสิบปีก่อนหน้านี้บ้านเมืองยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดถนนหนทางนั้นยังกันดารแล้วก็ขาดแคลน บางแห่งก็เป็นทางเกวียนเวลาหน้าฝนก็ฝนตกเฉอะแฉะ เวลาหน้าแล้ง ถึงจะค่อยใช้สัญจรได้สะดวกหน่อย คนส่วนใหญ่มักจะตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำเพราะว่าสามารถใช้เป็นทางสัญจรได้สบายมากกว่าทางบก ในสมัยนี้มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาทำถนนหนทาง โดยตัดตอนมาจากผู้รับเหมารายใหญ่ที่ประมูลงานของหลวงได้ เป็นเพราะในสมัยมีลูกมือแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ก็เลยมักจะได้งานรับช่วงอยู่เสมอ วันหนึ่งเสี่ยอูลูกพี่เก่าของนายสมัยก็ให้คนมาตามไปพบที่บ้านซึ่งเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่ในตัวจังหวัดเออเสี่ยมีอะไรจะใช้ผมหรือครับ นายสมัยก็ถามอย่างนอบน้อมเพราะว่าเสี่ยอูผู้นี้เคยใช้งานในสมัยทำมานับชิ้นไม่ถ้วน ซึ่งแต่ละชิ้นก็ได้กำไรดีตามสมควรเออนั่งสิ เออตอนนี้มีงานมากหรือเปล่า เออไม่ไม่มากครับกำลังจะส่งงานที่รับมาอยู่พอดีครับมีงานชิ้นหนึ่งจะให้ทำนะ บอกมาเลยครับเสี่ย อ่าฉันไปประมูลการก่อสร้างทางสายอำเภอเราได้มาช่วงหนึ่ง แบ่งงานออกเป็นสามตอนมีอยู่ตอนหนึ่งอยากจะให้อ่าเอาไปทำ ทางช่วงไหนครับเสี่ยช่วงบ้านปาง เออผมได้ข่าวว่าที่แถวนั้นต้องตัดผ่านทุ่งงูเห่าก็ใช่ แถวนั้นนะงูเห่ามันชุมน่าดูเลยลูกน้องคนอื่นๆไม่ค่อยมีใครกล้าเสี่ยง โอ้สบายมากเลยเสี่ย ลูกน้องผมแต่ละคนส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ทั้งนั้นไอ้เรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่เรื่องเล็กครับ เออ เห็นเขาว่าเป็นงูเจ้าพ่อไม่ใช่เหรอโอ้จะพงจะพ่อที่ไหนกันเสี่ย แถวนั้นมันรกชาวบ้านไม่ค่อยใช้มันก็เลยงูชุม แล้วทำไมทำไมเขาไม่กล้าใช้ทางนี้กันล่ะเขาคงจะกลัวงูแหละครับ แต่ว่าพวกผมไม่กลัวหรอก เสี่ยอูก็พยักหน้าเออเอองั้นตกลงทางช่วงนี้เองตัดเอาไปทำนะ ขาดเหลือเงินทองเท่าไหร่ก็มาเบิกล่วงหน้าได้แต่ว่างานต้องเสร็จทันกำหนดนะโอ้ยสบายมากครับ แต่ทำไมทางการถึงให้ตัดเส้นทางผ่านทุ่งงูเห่าล่ะครับ ก็ทำไมอ่ะ ก็ทางมันอ้อมจะตายชาวบ้านยังเลิกใช้เลยไม่ใช่เพราะกลัวงูอย่างเดียวแต่มันอ้อมครับเสียเวลา เออข้าก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละ แต่สสคนที่เขาเป็นคนของงบประมาณได้นะเขามีที่ดินอยู่แถวใกล้ๆทุ่งงูเห่า อ๋อผมผมเข้าใจแล้วครับ เสี่ยอูยังไม่ทันพูดจบนายสมัยก็เข้าใจเพราะว่าการตัดถนนผ่านที่สสผู้นั้นย่อมทำให้ราคาที่ดินสูงขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวนั่นเอง เอ็งเข้าใจก็ดีแล้วข้าจะได้ไม่ต้องอธิบาย ครับครับ งั้นเสร็จงานเก่าเดี๋ยวผมจะเริ่มลงมือเลยอีกสองวันจะพาพวกช่างมาคุยรายละเอียดกับเสี่ยนะครับเออเออ มีธุระแค่นี้ละเออเรื่องที่สสเจ้าของโครงการที่ของงบประมาณมาเขาให้ตัดถนนผ่านที่ของเขาอ่ะเอ็งอย่าเที่ยวพูดไปเชียวนะโอ้ยรับรองเสี่ย นายสมัยก็ลากลับไปอย่างดีใจเพราะว่าคำนวณแล้วงานนี้คงได้กำไรหลายหมื่นบาท ทั้งๆที่เป็นช่วงระยะสั้นๆที่ตัดตอนมา แต่ในวันรุ่งขึ้นเมื่อนำเรื่องงานชิ้นใหม่ไปบอกกับพวกลูกทีมทุกคนก็มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ไม่ค่อยจะดีนะครับพี่สมัย อะไรของเองไอ้ชิด ก็เรื่องที่ตัดถนนผ่านทุ่งงูเห่าอะฮะทำไมอะแถวนั้นงูมันชุมจะตาย ป่าก็รกยังอะไรดีอ้าวแล้วจะกลัวทำไมเราใช้รถแทรกเตอร์เนี่ยไม่นานก็ราบ แล้วพวกงูล่ะฮะ ก็ช่างมันไปที่ตายก็ตายไปที่ไม่ตายก็ให้มันอพยพไปอยู่ที่อื่น แถวนั้นเขาว่าเป็นงูเจ้าพ่อนะพี่ข้าไม่สนหรอก เที่ยวนี้ได้กำไรหลายหมื่นไม่เอาก็โง่ งั้นตามใจพี่แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมไม่รู้ด้วยนะเอาเถอะนะข้ารับผิดชอบเองเอ๊ปอดแหกไปได้ เมื่อเซ็นสัญญารับงานกันเรียบร้อยนายสมัยก็สั่งให้พวกลูกทีมลุยงานทันที โดยเริ่มจากกำหนด วัดเขตแล้วก็ปรับพื้นที่ซึ่งต้องถางป่าบริเวณที่สร้างทางให้ราบ พี่ไหมพี่ไหม พวกคนงานมันไม่กล้าครับเจ้าชิดหัวหน้าคนงานรีบรายงานเมื่อนายสมัยมาตรวจงาน แล้วก็เห็นบรรดาคนงานยังคงถือมีดสำหรับฟันป่านั่งบ้างยืนบ้างจับกลุ่มกันอยู่เกือบสามสิบคน อ่ะแล้วทำไมอีกอ่ะมันกลัวงูอ่ะพี่ งั้นเอ็งไปตามรถแทรกเตอร์มาให้ขับลุยป่าเบิกทางก่อนสักสองสามคันนะแล้วค่อยให้คนถางตาม รถมันก็จอดอยู่โน่นละพี่แต่ว่าคนขับมันก็กลัวเหมือนกันว้าไอ้พวกนี้ อยู่บนรถยังเสือกกลัวงูเอกมาเดี๋ยวข้าจัดการเอง ในสมัยแกเคยเป็นคนงานก่อสร้างทางมาก่อนเมื่อตอนที่ยังไม่ได้เลื่อนฐานะขึ้นมาเป็นเถ้าแก่รับเหมาเอง ก็เลยมีความชำนาญในการขับรถแทรกเตอร์พอสมควรเออเอามานี่เดี๋ยวข้าจะขับนำเองแล้วพวกเองอีกสองคันนี่ขับตามข้าไปนะลุยป่าด้านนี้ก่อนพวกงูมันจะได้ตกใจหนีไปครับพี่ ในสมัยขับรถแทรกเตอร์ลุยป่าเข้าไปไม่เท่าไหร่ก็มีงูหลายตัวเลื้อยหนีออกมายุบยับ คนงานที่ถือมีดหนีไปรวมกลุ่มกันบนเนินดิน พวกขับรถแทรกเตอร์ที่ตามหลังมาก็ทำท่าชะงัก เอาขับเข้าไปสิเร็วๆเข้า ในสมัยหันมาตะโกนสั่งเสร็จแล้วนายสมัยกดสวิตช์ยกผานไถด้านหน้าขึ้น แล้วกระแทกใส่พวกงูเห่าและงูอีกหลายชนิดที่เลื้อยหนี ปรากฏว่าพวกมันถูกผานแทรกเตอร์ทับขาดกลางตัวตายไปมากมาย เห็นไหมไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวนี่หว่า เมื่อขับรถแทรกเตอร์ลุยเข้าไปในป่าซึ่งมีต้นไม้ไม่มากนักก็พบรังงูอ่า เจอที่ไหนในสมัยก็เป็นต้องใช้ผานรถไถกลบแล้วก็ทับจนตายไปอย่างมากมาย เป็นไงวะอืมสบายมากพี่พวกพนักงานขับรถแทรกเตอร์คนอื่นๆก็ เริ่มหายหวาดกลัวไม่เห็นนายสมัยทำเป็นตัวอย่าง เออดีละไม่กลัวก็ลุยนำทางเข้าไปเลยแล้วค่อยให้พวกถางป่าตาม ครับพี่สบายมาก ป่าในช่วงนั้นแทบจะราบภายในวันเดียวเพราะว่าโดนรถแทรกเตอร์ลุยพร้อมกันสามคัน ส่วนที่เป็นต้นไม้ใหญ่ลุยไม่ไหวก็ทิ้งไว้เพื่อให้คนงานช่วยกำจัด จุดไหนที่เป็นป่าโปร่งก็ลุยไถได้อย่างสบายกว่าจะค่ำก็มีซากงูตายเกลื่อนทุ่ง เอ้ยเอาละเอาพอแค่นี้ก่อน เมื่อเห็นว่าเย็นมากแล้วนายสมัยก็สั่งให้คนงานหยุดพักเพื่อประกอบอาหารกัน เจ้าชิดหัวหน้าคนงานก็รีบมารายงานเออพวกคนงานตัดไม้มันยังกลัวกันอยู่ครับแล้วไง พวกมันขอกลับเข้าไปพักในหมู่บ้านครับเออก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ากลางคืนพวกมันก็คงทำงานไม่ได้อะไปพักในหมู่บ้านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสร้างที่พักแถวนี้ แล้วเฮียล่ะครับเดี๋ยวข้าจะอยู่คุมงานพวกรถแทรกเตอร์จะให้มันทำพิเศษ ตอนกลางคืนเราต้องเร่งงานให้เสร็จตามกำหนด งั้นผมจะขับรถไปส่งคนงานก่อนนะครับเออดีแล้วพรุ่งนี้เช้าเองรับพวกมันมาทำงานกันแต่เช้าในชิดซื้อของที่จำเป็นมาด้วยเพราะว่าพวกขับรถคงจะต้องค้างที่นี่หลายคืนกว่างานจะเสร็จครับครับพี่สมัย เจ้าชิดรับคำแล้วก็หันไปสั่งพวกคนงานให้ขึ้นรถกระบะเพื่อขับกลับไปในหมู่บ้าน คืนนั้นหลังจากกินอาหารเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยนายสมัยก็สั่งให้พวกขับรถแทรกเตอร์ทั้งสามคันลุยงานกันต่อ โดยอาศัยแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟหน้าเต็นท์ที่พัก เวลาผ่านไปจนเที่ยงคืนทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ต่างก็รีบอาบน้ำอาบท่าแล้วเข้าเต็นท์ที่พักของตัวเพื่อจะเตรียมตื่นขึ้นมาลุยงานใหม่ในวันรุ่งขึ้น ประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันต่อมาเจ้าชิดก็ขับรถพาคนงานมาถึงเต็นท์ที่พัก เห็นรถยังจอดอยู่ก็สั่งให้คนงานลงจากรถตัวเองก็รีบไปดูที่เต็นท์ ปรากฏว่าเจ้าชิดถึงกับตะลึงเมื่อเปิดเต็นท์แรกเข้าไปเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย พบร่างพนักงานขับรถแทรกเตอร์นอนตายอยู่บนพื้น เสร็จแล้วก็คนงานคนนึงก็วิ่งมาตามพี่ชิด พี่ไหมถูกงูกัดตายแล้วครับอ่ะศพอยู่ที่ไหนอะข้างรถแทรกเตอร์ครับ เจ้าชิดรีบวิ่งไปดูก็เห็นนายสมัยผู้เป็นเฒ่าแก่รับเหมาก่อสร้างของตัวนอนตาเหลือกค้างอยู่ข้างรถ ท่าทางเหมือนกำลังจะขึ้นรถแทรกเตอร์เพื่อจะขับหนีความตาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พวกงูมันคงคนงานวัยกลางคนพูดได้แค่นั้นก็นิ่งไป เมื่อมีเสียงตะโกนขึ้นเอ้ยตายทางนี้อีกสองศพไว้พวกเรามาดูสิ เจ้าชิดวิ่งไปดูเห็นคนงานที่มีหน้าที่ขับรถแทรกเตอร์นอนตายในลักษณะเดียวกับนายสมัย จากสภาพศพแสดงว่าคงจะเจ็บปวดทรมานน่าดูเพราะว่ามีรอยดิ้นทุรนทุรายไปตามพื้นดิน เป็นทางยาวจากเต็นท์ที่พักมาจนถึงจุดที่พบศพ ถ้าจะไม่ดีแล้วพี่ชิดข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละไปแจ้งกำนันกันเถอะ จากการชันสูตรของแพทย์ก็ลงความเห็นว่า ในสมัยกับคนขับรถทั้งสามคนตายเพราะถูกงูกัด แต่ที่ประหลาดก็คือไม่ใช่งูตัวเดียว แต่เป็นลักษณะของงูหลายตัวที่มารุมกัดเพราะว่าแต่ละศพมีรอยเขี้ยวงูตามร่างกายมากมายหลายแห่ง ทุ่งงูเห่าบัดนี้เหลือเพียงตำนานเล่าขาน เดี๋ยวนี้ถนนสายใหม่ตัดผ่านคงเหลือคนในพื้นที่ดั้งเดิมอีกไม่กี่คนเท่านั้นที่จำเหตุการณ์ในคราวนั้นได้ กรรมที่กระทำต่อผู้อื่นไว้นั้นไม่จำเป็นจะต้องเห็นผลทันตาเสมอไป แต่ว่าในบางคราวก็มีเหมือนกันที่มันมาย้อนมาตอบสนองในเกือบจะทันทีทันใด ก็มีเหมือนกันล่ะครับ ที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีครับ ในล้วนมีอาชีพทำไร่สับปะรด มีเมียชื่อนางเยื้อน มีลูกชายสามคนก็เริ่มโตเป็นหนุ่ม คนเล็กนี่ยังเรียนอยู่ส่วนคนโตกับคนรองก็ช่วยกันทำไร่ไม่ได้เรียนต่อ ในล้วนมีเพื่อนสนิทหลายคน ตกเย็นก็จะมานั่งล้อมวงกินเหล้ากัน กับแกล้มก็หามาตามมีตามเกิดเท่าที่จะหาได้ งูเห่าหรือว่างูจงอางงูเหลือมนี่เป็นของโปรด ถ้าจับได้นะนับว่าเป็นลาภปากยิ่งนัก ถ้างูเหลือมตัวใหญ่ก็จะได้เนื้อที่ขาวเหมือนกุ้งมาย่างแล้วก็มาต้มยำใส่ใบกะเพรา สดน้ำอ่าปรุงรสจัดจ้านตบตูดด้วยเหล้าขาวแม่มันช่างชื่นใจเหลือเกิน ตะกรวดตุ๊กแกอะไรก็ไม่เว้นอ่ะคางคกก็เอาเส้นเมาออกแล้วจัดการอย่างชำนาญเอามาผัดเผ็ด ส่วนมากก็จะมีในเตี้ยในใจในแกละที่จะมานั่งกินด้วยทุกวัน เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ห่างกันทำไร่เหมือนกัน นางเยือนกับลูกก็กินได้ทุกอย่างที่ในล้วนชอบ แต่วันนี้มีกบหลายตัวที่ลูกชายสองคนไปส่องมาเมื่อคืนก็จัดการผัดกะเพราทำยำใส่หัวปลี ในเตี้ยก็บอกว่าแหมวันนี้กับแกล้มเยอะเลยเว้ยอืมในล้วนก็เชิญเพื่อนๆให้นั่งกินเหล้ากินกับแกล้มนอกจากมีกบก็ยังมีปลานิลเผา ชีวิตก็มีความสุขตามอัตภาพ นางเยือนบอกว่าตัดสับปะรดเที่ยวนี้คงจะได้เงินดีเพราะราคาปีนี้น่าจะดีกว่าทุกปี เมื่อตัดสับปะรดขายเสร็จบรรดาเมียเมียเพื่อนทั้งหลายก็มารวมตัวกันที่บ้านในล้วนมาย่างขนมจากก่อไฟเป็นแนวยาวเอาเหล็กมาวางเป็นที่ย่าง พวกผู้ชายก็ดื่มเหล้ากัน วันนี้ในล้วนอนุญาตให้ลูกชายทั้งสองมาดื่มกินด้วยเป็นครั้งแรกเพราะเห็นว่าลูกนั้นขยันแล้วก็เหนื่อยมามาก แล้วลูกก็เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วไม่นานก็จะได้บวชพร้อมกันทั้งสองคน เมื่อตะวันเริ่มคล้อยใกล้จะตกดินในแกละกับนายใจก็มองไปเห็นงูจงอางตัวใหญ่ เลื้อยไปทางด้านหลังศาลพระภูมิเฮ้ย จงอางเว้ยหืมไหนนั่นน่ะจงอางตัวเบ้อเร่อเลยไปจับกันเร็ว นายแกละก็รีบคว้าจอบวิ่งไป ทุกคนที่เป็นผู้ชายก็วิ่งตามคว้ามีดคว้าไม้เท่าที่จะหาได้วิ่งตามไป งูจงอางตัวนั้นเลื้อยเข้าไปหลังศาลที่มีเนินดิน มันมีโพรงอยู่ข้างต้นไม้ ทุกคนต่างก็รีบฟันหญ้าข้างๆเอาจอบสับดิน ก็เห็นงูจงอางตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ย มีไข่งูอยู่หลายฟอง ในแกละรีบเอาจอบสับเข้าที่หัวงูจงอางจนขาดสองท่อน ดึงตัวงูออกมาหัวยังอยู่ในหลุมพร้อมกับไข่ ในล้วนกับในเตี้ยก็เอาเศษหญ้าเศษไม้แห้งสุมลงไป ใช้ไม้ขีดจุดไฟเผาหัวงูพร้อมกับไข่จนมอดไหม้ เสร็จแล้วก็เอาตัวงูไปถลกหนังผัดเผ็ดกินกันอย่างอร็ดอร่อย ในใจก็บอกว่าสงสัยมันจะอยู่มานานนะ วันนี้มันคงจะถึงคาดแล้วถึงได้เลื้อยออกมาให้เห็น แต่ก็อืมน่าสงสารมันเหมือนกันนะไข่มันเยอะเชียว สงสารทำไมวะ อสรพิษ ออกลูกมาเยอะก็อันตราย นี่ยังไม่เห็นตัวพ่อมันนะเจอตัวพ่อมันเมื่อไหร่นะเดี๋ยวกูจะจับแดกให้สิ้นซากเลย <laughs> ในล้วนว่าอย่างนั้นพวกเราอย่าไปคิดอะไรมากเลยวะ วันนี้ลาบปากแท้ๆพวกหมูพวกไก่ยังสู้ไม่ได้เลยว่าแล้วทุกคนก็หัวร่อร่า บรรดาเมียเมียก็ย่างขนมจากแบ่งกันคนละหอบแล้วก็มานั่งล้อมวงกินข้าวกันอีกวงหนึ่ง ดึกแล้วทุกคนก็พากันกลับบ้านใครบ้านมัน เกือบสว่างในล้วนก็ฝันเห็นแม่งูจงอางเลื้อยมาแผ่แม่เบี้ย ในตาแดงก่ำดูน่ากลัว ร่างนั้นค่อยๆกลายร่างเป็นหัวคนท่อนล่างเป็นงูท่อนบนเป็นหัวผู้หญิงสวย แต่ว่าในตานี่แดงเป็นประกายจ้องหน้าในล้วน มึงฆ่ากูทำไม กูกกลูกอยู่มึงก็เห็น กูจะจองล้างจองผลาญพวกมึงทุกคนให้ตายตกไปตามกันให้สมกับที่พวกมึงฆ่ากูกับลูก อาหารแค่จานเดียวที่พวกมึงกินเนี่ยมันคุ้มกับที่มึงทำบาปไหมฮะกูจะไม่ละเว้นพวกมึงที่กินกูทุกคน เสียงนั้นดังกึกก้องทีเดียวในล้วนก็ตกใจตื่นใจคอไม่ดี มันเหมือนกับเรื่องจริงมาก เมื่อถึงเวลาเย็นของอีกวันทุกคนก็มารวมตัวกันมาดื่มกินเช่นเดิม ในล้วนก็เล่าความฝันให้เพื่อนฟัง ในแกละก็บอกว่า ฝันเหมือนกับที่ในล้วนฝันเหมือนกัน มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือว่าพวกเราแดกงูเจ้าที่หรือเปล่าวะสงสัยพรุ่งนี้เช้าต้องใส่บาตรทำบุญให้งูสักหน่อย ทุกคนก็เห็นด้วย เวลาผ่านไปเกือบเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็สบายใจขึ้นคิดว่าคงจะไม่มีอะไร จงอางคงจะหายอาฆาตแล้ว แต่จู่ๆนางเยื้อนเมียในล้วนก็มาเป็นลมตายกระทันหันหน้ามืดล้มลง ลูกผัวเอายาดมยาหอมมาปฐมพยาบาลอยู่ไม่ถึงสิบนาทีก็สิ้นใจสร้างความทุกข์ให้กับทุกคนในครอบครัว ความเศร้าโศกก็เข้าครอบครองทุกคนในบ้าน เมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าวก็พากันมาช่วยงานเต็มที่จัดงานกันที่บ้าน จะสวดที่บ้านแล้วก็ค่อยนำไปเผาที่วัด ลูกชายคนโตกับคนรองก็ช่วยกันซื้อของมาใช้ในงาน ส่วนตัวในล้วนนี่ยังเศร้าโศกไม่หายก็อยู่ต้อนรับแขกอยู่ที่บ้าน บรรดาเพื่อนบ้านก็ช่วยกันทำครัวบ้างก็มาจัดดอกไม้หน้าโลง สมัยนั้นก็จัดกันตามมีตามเกิดไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน พอดีตอนเย็นมันขาดต้นหอมผักชีที่จะทำข้าวต้มเครื่องเลี้ยงคนคืนนี้ ลูกชายคนรองก็เลยขับรถเครื่องไปซื้อ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงก็ยังไม่กลับมา ก็สร้างความกังวลใจให้กับนายล้วนยิ่งนัก สักครู่ก็มีคนมาบอกว่าลูกชายนายล้วนขับรถเสียหลักชนต้นไม้คอหักตาย มีคนเห็นเหตุการณ์ว่ามีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยตัดหน้าลูกชายคงจะตกใจรถก็เลยเสียหลัก สร้างความตกใจและเสียใจให้กับทุกคน ก็เลยเอาศพลูกชายมาตั้งสวดคู่กับแม่ ในแกละในใจในเตี้ย เริ่มไม่สบายใจเริ่มจะกลัวตายกลัววิญญาณงูจงอาง ส่วนในล้วนนี่ก็เอาแต่ร้องไห้จุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกขอขมางูจงอาง ขออภัยให้ทุกคนที่เหลืออยู่ด้วย แล้วก็สัญญาว่าจะเลิกกินงูทุกชนิดตลอดไป เมื่อเสร็จงานศพนางเยือนได้แค่สามวัน ในแกละก็นอนหลับตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เพื่อนบ้านต่างก็ตกใจเล่าลือกันเรื่องงู บรรดาเมียของทุกคนที่กินงูวันนั้นก็ทุกข์ใจยิ่งนักหวั่นวิตก ทุกคนก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในล้วนนี่น้ำตาซึมตลอดเวลาลูกชายคนรองกับคนเล็กก็คอยปลอบใจ ในเตี้ยกับนายใจก็อดที่จะหวาดกลัวไม่ได้ เมื่องานศพในแกละผ่านไป ในใจในเตี้ยกับในล้วนก็พากันนุ่งขาวห่มขาว ขออาศัยถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด ที่บ้านในล้วนก็เหลือลูกชายแค่สองคน มันก็ทำให้ในล้วนอดสงสารลูกไม่ได้ที่ ลูกต้องอยู่อย่างเงียบเหงาแค่เพียงสองคน เวลาน้องคนเล็กไปเรียนลูกชายคนรองก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว ในล้วนก็เลยตัดสินใจกลับบ้านมาอยู่กับลูกรอให้จิตใจเข้มแข็งก็จะทำไร่ต่อไป บ้านทั้งบ้านก็ดูวังเวง มองไปที่ระเบียงเคยล้อมวงกินข้าวกินเหล้ากันมีแต่เสียงหัวเราะ บัดนี้มันเงียบเหงาไม่มีแม้แต่เงาของนางเยือนและลูกชายคนโต ต่อมาไม่นานนักก็ปรากฏว่าลูกชายคนรองถูกหมากัดที่น่อง ตอนเดินไปถางหญ้าที่ไร่ไม่รู้มันมาจากไหนนายล้วนก็รีบให้ลูกล้างทำความสะอาดแผล กินยาแล้วก็ทายาแก้ปวดไม่ได้คิดที่จะไปหาหมอ เวลาผ่านไปไม่กี่วันปรากฏว่าลูกชายมีอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปากนั่งหอน ในล้วนนี่เข่าอ่อนเลยนะ ไปตามนายเตี้ยกับนายใจให้มาช่วยกันจับไปหาหมอหาเหมารถ แต่ว่านายใจกับนายเตี้ยบอกว่าไม่มีคนกล้าจับหรอกเพราะว่าลูกชายนายล้วนน่ะติดเชื้อสุนัขบ้า นายล้วนก็เลยต้องเอาโซ่มาล่ามลูกไว้ น้ำตาของผู้เป็นพ่อนี่มันปวดร้าวเหลือเกิน รำพึงรำพันว่าทำไมตัวเองไม่ตาย อ่าไม่ตายซะก่อนทำไมถึงได้เอาลูกเอาเมียไปก่อน ลูกเมียไม่ได้ผิดตัวกับเพื่อนเพื่อนต่างหากที่ผิด ที่ฆ่างูตีงูจงอาง แล้วก็เผาโพรงที่งูจงอางอาศัยอยู่ ในใจกับนายเตี้ยอยู่เป็นเพื่อนในล้วนเพื่อนรักเพราะว่าสงสารอ่ายามที่ลูกชายคุ้มคลั่งในล้วนก็จะร้องไห้ เมื่อลูกชายตายจัดงานศพเสร็จในล้วนนอนอยู่ก็มีอาการโศกเศร้าเครียดจนเกิดอาการวิกลจริตบ้าคลั่ง ขณะที่ลูกชายคนเล็กนอนหลับ ในล้วนก็บ่นพึมพำว่าอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วทนไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันราดรอบรอบบ้านแล้วก็จุดไฟ ตัวเองไปนอนเคียงอยู่กับลูกชายคนเล็ก ลูกชายรู้สึกตัวไฟไหม้มันโหมอย่างแรงมากเลยจนหาทางออกไม่ได้ พยายามเรียกนายล้วนผู้เป็นพ่อแต่นายล้วนก็พูดแต่ว่าขอชดใช้กรรมในกองเพลิง ปรากฏว่าทั้งสองคนก็ถูกไฟคลอกตาย เพื่อนบ้านพยายามช่วยดับไฟก็ช่วยไม่ได้อ่ะ นายใจกับนายเตี้ยเนี่ยวิ่งมาจากวัดมาดูจะช่วยเพื่อน มองไปก็เห็นงูจงอางแผ่แม่เบี้ยสูงกว่าหลังคาบ้านนายล้วน ทั้งสองก็ต้องวิ่งกลับวัดด้วยความกลัว ผู้ใหญ่กำนันทราบเรื่องก็ช่วยกันกับเพื่อนบ้านเก็บกระดูกไปประกอบพิธีตามศาสนา นายใจกับนายเตี้ยก็ตัดสินใจบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับทุกคนที่เสียชีวิต แล้วก็ไม่ลืมที่จะอุทิศให้กับงูจงอางลูกอ่อน บวชตลอดชีวิตไม่คิดที่จะสึก ถึงจะรู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตาย แต่พระใจกับพระเตี้ยก็ยังไม่อยากตายก่อนวัยอันสมควรครับ